คุณแม่ตั้งครรภ์ปวดหน่วงท้องน้อยในช่วงตั้งครรภ์อันตรายแค่ไหน เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงอาการปวดหน่วงท้องน้อยปวดหน่วงจิมิที่คุณแม่จะต้องเจอนะคะบางคนก็กังวลว่าเอ๊ะอาการปวดหน่วงเหล่านี้จะเป็นอันตรายกับแม่แล้วก็ลูกในท้องหรือไม่อาการปวดหน่วงท้องน้อยที่คุณแม่จะเจอได้นะคะ ในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ก็จะเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากการที่ทารกนะคะ หรือว่าตัวอ่อนเนี่ยมีการฝังตัวเข้าไปในผนังมดลูก ซึ่งอาการนี้ถือว่าเป็นปกติที่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีเลือดออกถ้าไม่ได้ปวดมากขึ้น อายุครรภ์มากขึ้นท้องเริ่มโตขึ้น อาการเหล่านี้ก็จะหายไป ซึ่งถือว่าเป็นอาการปกติคุณแม่ไม่ต้องกังวล อย่าไปเพิ่มปัจจัยที่ทำให้ปวดมากขึ้น เช่นการยกของหนักการเดินทางไกลๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่ทำให้คุณแม่ปวดมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสแท้งได้นั่นเอง สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือคุณแม่มีอาการอุจจาระบ่อยท้องเสีย ถ่ายเป็นมูกถ่ายเป็นเลือดนะ ทำให้ลำไส้บีบตัวบ่อย ก็มีโอกาสที่ทำให้คุณแม่มีการปวดหน่วงท้องได้ อันนี้หากคุณแม่มีอาการเหล่านี้ท้องเสียบ่อย ก็ควรที่จะพบคุณหมอนะคะ อาจจะติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ อาการที่สามนะคะ ก็คือคุณแม่มีการท้องผูกค่ะ อาการท้องผูกก็ส่งผลทำให้คุณแม่มีการปวดหน่วงท้องไม่สุขสบายท้องได้ ลำไส้มีการเคลื่อนไหวไม่ดีนะ มดลูกกดเบียดลำไส้นะคะ มีการเบ่งถ่ายมดลูกเกร็ง มีการหน่วงท้องมากๆ อันนี้คุณแม่ก็อาจจะไม่สุขสบายได้ ก็เกิดอาการปวดหน่วงท้องได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องแก้ไขอาการท้องผูกที่เกิดขึ้น สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือคุณแม่ขออภัยนะคะ สาเหตุที่สี่นะคะ ก็คือคุณแม่มีการปวดหน่วงท้อง ก็คือท้องเริ่มโตขึ้น มดลูกขยายมากขึ้น ซึ่งจะเจอได้ในช่วงไตรมาสที่สาม หรืออายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย จะเจอได้นะคะ ในการปวดหน่วงนะ ปวดปัสสาวะนิดเดียวก็รู้สึกปวดหน่วงแล้วนะคะ เดินก็เป็นขัดขัดลำบาก อันนี้ถือว่าเป็นอาการปกตินะคะ ที่คุณแม่มีเชิงการขยายมดลูกขยายนะ ทำให้คุณแม่รู้สึกปวดหน่วงท้องได้ ซึ่งเรียกว่าเป็นการเจ็บเตือนนะคะ เป็นการซ้อมปั้นของมดลูก ถือว่าเป็นอาการปกติ อาการที่ห้านะคะ ก็คืออาการปวดหน่วงแล้วเกิดจากมดลูกหดรัดตัว อันนี้จะไม่ใช่แค่ปวดหน่วงธรรมดา จะมีมดลูกปั้น มดลูกแข็ง แล้วมีอาการเจ็บถี่ขึ้น แรงขึ้นนะ อันนี้คุณแม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วไม่ต้องสนใจนะคะ ว่าตัวเองจะอายุครรภ์เท่าไหร่ ถ้ามีมดลูกปั้นแข็งถี่ขึ้น แรงขึ้น ปวดเอว ปวดหน่วงท้อง อันนี้รีบไปโรงพยาบาล เพราะถ้าอยู่ในช่วงของการคลอดก่อนกำหนด คืออายุครรภ์ก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์เนี่ย โอกาสที่จะแท้งหรือโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดมีได้สูง เพราะฉะนั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะคุณหมอจะให้ยายับยั้งการคลอดนั่นเองค่ะ แล้วก็การปวดหน่วงท้องอาการที่หกนะคะก็คือการที่กระเพาะปัสสาวะของเราติดเชื้อ อันนี้ทำให้คุณแม่ปวดหน่วง ปัสสาวะแสบขัดนะคะ ปวดเอว บางคนมีไข้ร่วมด้วย อันนี้คุณแม่จะต้องรีบพบคุณหมอจะต้องรีบรักษานะคะ หากมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ โอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ อันนี้ถือว่าเป็นการผิดปกติ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องสังเกตนะคะ ว่าเรามีการปวดหน่วงท้องน้อยเนี่ยมีอยู่ในสาเหตุใดบ้าง ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์และก็สำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์และในการเลี้ยงดูลูกโค้ชเปิดคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลลูกโค้ชมีสอนในกลุ่มปิดให้ความรู้นะคะ ทั้งตั้งครรภ์และก็ทั้งดูแลลูก แล้วก็มีไลน์ให้ถามตอบปัญหาอาการสงสัยตลอดเวลาที่อยู่ในคอร์สไม่ว่าจะช่วงตั้งครรภ์หรือว่าคลอดลูกแล้วในระหว่างการเลี้ยงดูลูก หากคุณแม่มือใหม่ท่านไหนสนใจเข้าคอร์ส สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยนะคะ สำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ